สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มมีเคล็ดลับดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ปลูกบอนสีนะคะ ยิ่งนานไปเนาะใบยิ่งเล็กลงเล็กลงกันบ้างไหมคะวิธีนี้นะคะทำให้ใบใหญ่นะคะ แต่กอเต็มกระถางเลยค่ะคุณผู้ชม นี่จะให้คุณผู้ชมดูนะคะ ใบใหญ่มากเห็นไหมคะ ล้นกระถางเลยต้นเดียวนะคะเนี่ยเป็นพุ่มสวยนะคะ มีวิธีง่ายๆค่ะ เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่มีเวลานะคะ ที่จะให้ปุ๋ยบ่อยๆ ดูแลบ่อยๆนะคะ สูตรนี้ใช้ทุกๆ 15 วันหรือว่า 1 เดือนได้เลยนะคะ คุณผู้ชมจะได้มีบอนสีใบใหญ่ๆสวยๆแบบนี้กันทุกท่านทุกคนนะคะทำอย่างไรไม่ยากค่ะ สูตรนี้นะคะใช้ได้กับไม้ดอกไม้ประดับ หรือว่าพืชชนิดอื่นๆได้ด้วยนะคะทำอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์พร้อมกัน และก่อนที่จะไปรับชมหรือว่าทำพร้อมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาคู Channel ด้วยนะคะ ไปค่ะไปดูกันว่าแม่จิ๋มทำอย่างไรค่ะ ว่านางคุ้มนะคะ คุณผู้ชมดูสิคะตอนนี้เป็นกอเร็วมากๆเลย ใบใหญ่ ใบแบบอิ่มน้ำอวบน้ำมากเลยนะคะ ไม่มีใบจุดใบด่างค่ะ ต้นแข็งแรง ลูกไม้ป่าก้านดำคุณผู้ชมดูนะคะ ว้าวก็ดูเขาเป็นสีออกแดงม่วงๆนะสวยงามมากนะคะ สีเต็มใบเลยใบใหญ่มาก กะละแม่กุสุมาค่ะ ว้าวใบใหญ่มากๆเลยนะคะ วันนี้มีเคล็ดลับดีๆ อีกหนึ่งวิธีมาแนะนำคุณผู้ชมแบบง่ายๆนะคะทำอย่างไรนะคะ ให้บอนสีหรือว่าต้นไม้ชนิดอื่นๆนะคะ ใบใหญ่กอใหญ่เต็มกระถางแบบนี้ค่ะ มาดูสิ่งที่ต้องเตรียมต้องใช้วันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีน้ำซาวข้าวนะคะ เก็บได้มากก็ใช้มากนะคะ เก็บได้น้อยก็ใช้น้อยนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ปุ๋ยคอกมูลวัวนะคะ มาดูประโยชน์ของเขากันนะคะ ว่าใช้บำรุงต้นไม้เพื่ออะไรบ้างเนาะ น้ำซาวข้าวเขาก็จะมีวิตามิน B นะคะทำให้พืชแข็งแรงเนาะต้านทานโรคได้ดีทำให้ดินร่วนซุยดินดีต้นไม้ก็แข็งแรงนั่นเองนะคะ น้ำซาวข้าวคืออะไรนะคะ นั่นก็คือน้ำที่เราล้างข้าวสารข้าวเจ้าข้าวเหนียวนั่นเองนะคะ ต่อไปอย่าทิ้งนะคะ มีประโยชน์ต่อการบำรุงต้นไม้มากๆเลยค่ะ จะใช้เป็นข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวกล้องได้หมดนะคะ มีวิตามินหมดเลยค่ะ ต่อไปค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เขาจะดึงไนโตรเจนลงสู่ดินค่ะทำให้ดินดีนะคะ เพิ่มสารอาหารธาตุอาหารในดิน ต้นไม้ของเราก็จะแข็งแรงโตเร็วเร่งดอกเร่งผลนะคะบำรุงทุกสัดส่วนเลยค่ะบำรุงรากต้นใบ ดอกนะคะ ต่อไปค่ะปุ๋ยคอกมูลวัวนะคะ มีทั้งธาตุอาหารหลักแล้วก็รองนะคะไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมธาตุเหล็กสังกะสีโบรอนนะคะ ซึ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชนั่นเองนะคะทำให้ใบใหญ่ใบเขียวงามต้นแข็งแรงค่ะ ทีนี้เราก็มาทำอย่างไรนะคะ ให้ปุ๋ยคอกมูลวัวของเรามีประโยชน์ต่อต้นไม้นะคะ ต้นไม้เราสามารถนำไปใช้ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เห็นผลไวค่ะ มาดูวิธีทำกันเลย เตรียมภาชนะนะคะ เป็นถังกระมังก็ได้เนาะ แล้วก็เทปุ๋ยคอกมูลวัวลงไปจ้า สัดส่วนไม่มีตายตัวนะ ถ้าเรามีพืชใช้น้อยเราก็ทำน้อยนะคะ กะกะเอาเนาะ ก็ประมาณนี้สักครึ่งกิโลแล้วกันนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เทลงไปเลยแก้วถึง2แก้วนะคะ ไม่ให้ปุ๋ยคอกแฉะมากนะ เอาแบบ ไม่เป็นน้ำนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย กะกะเอา ไม่พอเทลงไปอีกนะคะ สูตรนี้เราไม่ต้องหมักให้เสียเวลานะ ทำแล้วใช้ได้เลยค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะไปช่วยย่อยสลายนะคะ ปุ๋ยคอกเนาะ แล้วก็ให้พืชของเราดูดซับสารอาหารไปใช้ได้อย่างรวดเร็วค่ะ ถ้าคุณผู้ชมใช้ไม่หมดนะคะ สามารถหมักต่อได้เลยนะคะ ยิ่งนานหลายวันยิ่งดีค่ะ ปุ๋ยคอกมูลวัวก็จะย่อยสลายเยอะนะคะ โมเลกุลนะคะ ก็จะเล็กมากขึ้น พืชก็จะนำไปใช้ได้เร็วได้เยอะนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีใช้กันเลยว่าใช้อย่างไรนะคะ ให้ต้นไม้ของเราได้ประโยชน์สูงสุดเนาะ จะได้ใบใหญ่ๆ สีสวยๆ โตเร็วๆค่ะ การเลี้ยงต้นไม้ดูแลต้นไม้นะคะ นอกจากการให้ปุ๋ยแล้วนะคะ คุณผู้ชมปรุงดินปลูกแล้วแสงแดดนะคะ การรดน้ำก็จำเป็นนะคะ ต้องโดนแสงแดดนะคะ โดยเฉพาะแดดช่วงเช้าเนาะ แดดรำไรนะคะ เขาจะสังเคราะห์แสง ใบเขาก็จะใหญ่สีก็จะสวยแบบนี้นะคะ มันมีปัจจัยหลายอย่างอยู่ที่การดูแลเอาใจใส่นะคะ และนี่จะเป็นสูตรสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่ชอบหรือว่าไม่มีเวลานะคะ ที่จะให้ปุ๋ยบ่อยๆทุกสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือให้ทุกๆ15 วันได้เลยนะคะสำหรับวิธีนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้คุณผู้ชมได้ใช้ได้ทำใช้เองด้วยนะคะ ไปดูวิธีใช้กันนะคะ ว่าใช้อย่างไรนะคะ ให้ได้ผลดีค่ะ เราจะได้มีบอนสีสวยๆใบใหญ่ๆเต็มกระถางล้นกระถางกันทุกท่านทุกคนเลยนะคะ มาดูวิธีใช้กันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเนาะเราก็พรวนดินให้เขาก่อนนะคะ เพื่อระบาย ความชื้นนะคะทำให้ดินร่วนๆนิดนึงนะ ถ้าหากดินแน่นเกินไปดินแข็งเกินไปนะคะ ถ้าเราพรวนดินเนาะดินเขาก็จะร่วนซุยรากเขาก็จะได้เดินสะดวกค่ะ รากเดินดีเดินสะดวกนะคะ ต้นไม้เวลาเราให้ปุ๋ยลงไปเนี่ยเขาก็จะดูดซึมซับนะคะ สารอาหารที่เราให้ไปใช้ได้อย่างรวดเร็วนะคะ เสร็จแล้วก็โรยเลยค่ะ โรยเลย อันนี้ดินเขาเริ่มยุบแล้วนะคะ เราก็ใช้ดินค่ะ กลบลงไป เพิ่มดินด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนกับเราฝังปุ๋ยหมักอะค่ะ ไว้ใต้ดิน เขาก็จะค่อยๆกินทีละน้อยกินช้าๆนะคะ ก็ได้สารอาหารตลอดเลยนะคะ แต่ถ้าดินไม่ยุบนะ ดินเต็มกระถางอยู่นะคะ ก็ พรวนดินแล้วก็ฝังลงไปนิดนึงก็พอค่ะ ให้ปุ๋ยคอกเรียบร้อยนะคะ รดน้ำตามทันทีเพื่อให้น้ำเป็นตัวละลายนะคะ ปุ๋ยคอกลงสู่รากเร็วๆเพื่อจะได้นำไปใช้ แต่ว่าวันนี้เราไม่ใช้น้ำเปล่านะ ใช้น้ำซาวข้าวนะคะ ลดลงไปเลย 1-2 แก้วเลยค่ะ อันนี้จะเป็นวันต่อวันนะคะ ลองไว้นะวันต่อวันค่ะ วิธีนี้นะคะจะทำให้ต้นไม้ของเรานะคะ โตเร็วแข็งแรง แต่ก็เป็นพุ่มใหญ่แบบนี้เลยนะคะ โดยที่คุณผู้ชมไม่ต้องให้ปุ๋ยบ่อยๆนะคะ นี่จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่มีเวลานะคะ ตะละแม่กุสุมานะคะ กระถางนี้ว้าว ยิ่งนับวันยิ่งโตนะคะ ใบยิ่งใหญ่นะคะ ใหญ่มากนะคะ ใหญ่กว่ามือแม่จิ๋มละ เห็นไหมคะ แล้วก็หลอดแทงออกมาเรื่อยๆนะคะ เหมือนหน่อเริ่มที่จะมีแล้วด้วยนะคะ ก็คือเขาโตเร็วหัวก็ใหญ่ต้นก็ใหญ่ใบใหญ่นะคะ หน่อก็จะออกมาเร็วนั่นเองค่ะ อย่างนี้นะคะ ดินเต็มกระถางอยู่แล้วนะคะ เราก็พรวนดินเลยจ้า ตามด้วยปุ๋ยคอกที่ผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะโรยเลย นี่ค่ะคุณผู้ชมก็ ใช้ พั่วนะคะ หรือเสียมเล็กๆ เหมือนพรวนดินอีกรอบหนึ่ง ให้เขาผสมกับ ดินนะคะ เวลาเรารดน้ำปุ๋ยที่เราให้ไปนะเขาก็จะไม่แบบว่ากระชอกหรือว่าหกออกไป ถ้าเราโรยด้านหน้านะ เวลาเรารดน้ำเนี้ย บางทีน้ำเขาชะล้างปุ๋ยออกไปด้วยนะคะ เท่านี้เองค่ะคุณผู้ชม ตามด้วยนี่เลยนะคะ น้ำซาวข้าว น้ำซาวข้าวสดใหม่ทุกวันนะคะ คุณผู้ชมไม่มีน้ำซาวข้าวใช้น้ำเปล่ารดก็ได้นะ แค่นี้เองนะคะ เป็นการดูแลง่ายๆสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะคะ ที่จะให้ปุ๋ย บ่อยๆนะคะ ก็ทุกๆ 15 วันค่ะ เจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ ดูสิคะโอ้โหใบใหญ่ยักษ์มากเลยนะคะ งาน หลอดใหญ่เลย สีเต็มใบด้วยนะคะ นี่ก็คือใส่ประจำเลยนะคะ ทุกๆ 15 วันนะคะ เราก็จะได้ต้นไม้บอนสีใบใหญ่ๆ สีสวยแบบนี้เลยค่ะ สูตรนี้เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่ค่อยมีเวลานะคะ ได้ดูแลต้นไม้สักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ยังรักการปลูกต้นไม้อยู่นะคะบำรุงด้วยวิธีนี้ได้เลยนะคะแม่จิมมองว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ และก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคอยแจ้งเตือนสาคู Channel ด้วยนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะ ว่าแม่จิ๋มจะนำอะไรมาฝากคุณผู้ชมในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขทุกวัน มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนจ้าพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ